สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณป้อม คนมองข่าว ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในชุมชน YouTube โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า สวัสดีจำเลย คุณเคยได้ยินคำนี้ ผมมั่นใจ ต้องตอบให้ได้ว่า ไปทำอะไรตรงนั้น คุณตอบได้หรือยังครับ ถ้ายังตอบไม่ได้ ยังพอมีเวลาครับ จงหาคำตอบให้ได้ ตราบเท่าที่จะถึงวันที่ ต้องตอบคำถามนี้ ในภาพ คุณน่าจะอ่านออก ตีความหมายได้ดี น้อยเหรอ ไม่น้อยนะครับ คำนวณดูดีๆ หรือถ้าคุณคิดว่าน้อย ก็เอาที่สะดวกใจ คิดนะครับ เพราะหากผลสรุปเป็นว่า คุณเป็นผู้ร่วมกระทำเพื่อการนั้นตามฟ้อง อิสรภาพก็ย่อมห่างไกล ชีวิตคุณเป็นแน่ คุณอาจเคยได้ยินมาว่า มีเหตุลดหย่อน หรือโทษรวมไม่ถึงห้าปี ก็สามารถที่จะลุ้นการรอลงอาญาได้ คุณได้ยินมาไม่ผิดครับ แต่คุณจะเอาอะไรมาแลกเพื่อลดหย่อน คุณจะเอาอะไรมาแลกเพื่อบรรเทา คุณจะเอาอะไรมาแลกกับความเมตตาครับ เตรียมหาข้อแลกเพื่อลดหย่อน เพื่อบรรเทา เพื่อขอความเมตตา แต่เนิ่นๆนะครับ สิทธิในการหาข้อแลกเป็นของคุณ เพราะถ้าไม่มีอะไรมาแลก ก็จงอย่าหวังว่า อิสระจะถูกลดหย่อนทอนลงไป แม้สักวันเดียว เพราะอะไรนะเหรอครับ เพราะพฤติการ เหตุแห่งคดี เป็นความผิดอาญาแผ่นดิน จากต้นต่อเจตนาฆ่าครับจำเลย ต้องระหว่างโทษ จำคุก ตั้งแต่หกเดือนถึงสองปี หรือปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ สองเท่า หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า สารภาพ เสีย ไม่ควรรอให้ถึงจุดที่เอาอะไรมาแลก ท่านก็ไม่ยอมนะคะ ป้าพอเข้าใจเรื่องอัตราโทษที่ต้องรับผิดน้อยเพราะเป็นความผิดฐานกระทำต่อศพ ที่หมายถึง ทำเมื่อหมดลมหายใจแล้วโทษจึงแค่นั้นแต่พอป้าดูพฤติการในเหตุแห่งคดีที่ต้นต่อมาจากเจตนาฆ่าตามที่แอดบอก ก็ใจชื่นขึ้นมามากค่ะ ผิดแค่ไหนรับโทษแค่นั้น แต่ก็ขอให้ได้รับ ได้รับโทษ ถ้าได้ทำผิดจริง อย่ารอดไปได้ ขอบคุณแอดที่ให้ความกระจ่างค่ะ ดูจากพฤติการ ขอให้อย่าได้ขาดไปแม้แต่วันเดียว จงได้รับแบบจัดเต็ม เรามีลูกเล็ก แค่เด็กเป็นไข้ไม่สบาย คนเป็นพ่อเป็นแม่ ก็ไม่เคยได้หลับได้นอนเต็มอิ่ม ต้องคอยผลัดเปลี่ยนกันดูแล ลูก ที่หายใจระรวย คอยวัดไข้ คอยเช็ดตัว หัวใจของพ่อแม่ น้องผลไม้ก็คงไม่ต่างกัน อายุขนาดนี้กำลังหัดพูดกำลังน่ารัก การที่โบยความผิด ให้กับผู้สูญเสียจะผิดวิสัยของคนอีสานทั่วไป ที่เป็นพี่สาวคนโต พี่ก็หวังไว้ว่า โทษสองเท่าไม่รอลงอาญาพี่จะฉลอง สู้ให้สุดค่ะจำเลย ไปให้สุดทางเพื่อไปเจอกับต้นต่อ เหตุพฤติการแห่งคดีเจตนาฆ่านะคะ เชียร์คุณค่ะไปเจอต่อให้ได้ คนเก่ง อย่างคุณ ไม่ควรได้ลดหย่อนอะไรเลย อยากให้ถึงวันสืบพยาน หลักฐานเร็วๆจังค่ะ อยากเห็นหน้าคนไม่ได้ขึ้นเขา จะเหลือกี่นิ้วจะรอดูนะจ๊ะ มือวางอันดับสอง โยนผ้าเร็วช่วยด้วย แอดสุดยอด จัดหนักจัดเต็มเลยจ้า ใครนะบอกว่า จะสู้ให้ถึงที่สุด เอาให้สุดๆไปเลย ดูแล้วงานนี้ มีชี้หน้ากันเอง อย่างที่แอดบอกแน่ๆ จำเลยกระทำโดยเจตนา มันหนีการรับโทษไปไม่ได้อย่างแน่นอน ขึ้นอยู่กับตัวคุณเองแล้วล่ะ ว่าคุณจะเลือกให้คุณเลือก อยู่จากหนัก ไปหาเบา คุณต้องการแบบไหน คุณเลือกไว้หรือยังจำเลย จำเลยรอเปลี่ยนสถานะ มีคนรอรับอยู่นะ บ้านหลังใหญ่ แต่ไร้อิสระ ขวัญเอ้ยขวัญมา อย่าขวัญหนีกระเจิงล่ะ จำเลย ถูกทุกข้อเลยค่ะ จัดหนักจัดเต็ม หกเดือนถึงสองปีแค่นั้นเองล่ะครับ ผมว่า โทษน้อยไป สำหรับโทษ กับคนที่มีจิตใจ ที่ไม่ใช่คน ทำได้กระทั่งเด็กน้อยๆ ที่ขึ้นชื่อว่าหลาน อย่างน้อยจำเลยที่สอง ควรได้รับโทษ หนึ่งในสาม ตัวการเลย ขอให้ได้รับโทษฐาน เดียวกัน กับเบอร์หนึ่ง จำเลยนอนไม่หลับอีกแล้วค่ะ ขาขึ้นแน่ๆเลย หัวจะปวด จำเลยเห็นคลิปคุณป้อม แล้ว กำหมัดแน่นเลยมั้งคะ จะมีตัวละครเพิ่มอีกไหมหนอ จำเลยคงไม่มีเหตุอันใด ให้ลดหย่อนโทษแน่ๆ เพราะทุกอย่าง ล้วนมาจากเจตนาทั้งสิ้น นี่ก็คือความคิดเห็น จากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ